เอซ ซิสเต็ม โซลูชั่น ตัวจริงโซลาร์เซลล์ คุยง่าย จบไว ไม่ทิ้งงาน
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูคาร์ซีทครับ คาร์ซีท child seat เก้าอี้นิรภัยเด็กเบาะนิรภัยเด็กก็แล้วแต่คุณจะเรียกก็คือสมัยก่อนประเทศไทยไม่มีกฎหมายบังคับใช้
เมื่อก่อนในประเทศไทยไม่มีกฎหมายบังคับใช้คาร์ซีทแต่ในทุกประเทศโลกที่หนึ่งมีกฎหมายตัวนี้ ส่วนใหญ่เขาก็จะดูกันที่อายุและส่วนสูง ในประเทศไทยในปลายปี สองห้าหกห้า กฎหมายของบ้านเราก็ได้บังคับให้ใช้คาร์ซีทแล้ว เด็กที่อายุต่ำกว่า หก ขวบ หรือถ้าเกิดลูกคุณเกิน หก ขวบแล้ว แต่ยังสูงไม่ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซน ก็จำเป็นต้องใช้คาร์ซีทหรือ booster seat ตามความเหมาะสม
หลักๆแล้วคาร์ซีทเนี่ยจะมีสามประเภทก็จะมีสำหรับทารกติดตั้งแบบหันหลัง เพราะว่าถ้าเกิดเขาติดตั้งแบบหันหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณขับรถอยู่คุณอาจจะมีการเบรกกระแทกแรงๆเนี่ยบางทีคุณอาจจะเบรกทันแต่ตอนที่คุณเบรกกระแทกแรงๆคุณดูนะ หน้ามันจะคว่ำอย่างนี้ถูกไหมโดยเฉพาะเด็กทารกเนี่ยช่วงคอเขาเนี่ยจะไม่แข็งแรงถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ได้เกิดอุบัติเหตุแต่ไอแรงที่เบรกมันคว่ำหน้าน้องเขาลงไปอ่ะสามารถทำให้คอน้องเกิดการบาดเจ็บได้เขาเลยออกแบบเก้าอี้เด็กของทารกมาให้หันหลังเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่ามันมีเบาะหนุนอยู่เนี้ย เวลาคุณเบรกแรงๆปุ๊บคอน้องก็จะไม่ขยับ แล้วก็รถส่วนใหญ่เนี่ยเวลาคุณเหยียบคันเร่งเนี่ย มันไม่ได้มีแรงเยอะขนาดที่จะ ทำให้ น้อง น้องคอ หักจากแรงกระชากเวลาคุณเหยียบคันเร่งแบบนี้ถ้าเกิดคุณไม่ได้ขับพวก Tesla Model S Plaid อะไรอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาหรอกครับแบบที่สองเนี่ยเขาจะเรียกว่า convertible seat
Convertible Car Seat แบบที่ผมนำมาโชว์ในวันนี้ พวกนี้สามารถใช้งานได้ครอบคลุมช่วงอายุมากที่สุด บางแบรนด์สามารถใช้ได้ตั้งแต่ตอนลูกของคุณเป็นทารก เขาก็สามารถปรับให้มันนั่งแบบหันหลังได้ พอลูกคุณเริ่มโต เขาก็สามารถปรับให้มันมานั่งหันหน้าได้ และบางแบรนด์สามารถขยายหรือถอดออกมาจนกลายมาเป็น Booster Seat เพิ่มความสูงได้อีก
แล้วก็แบบที่สามเนี่ยก็คือ booster seat
ในแบบที่สาม Booster Seat สำหรับเด็กที่เริ่มมีอายุแล้ว แต่ส่วนสูงอาจจะยังไม่ถึง Booster Seat ก็จะมาหนุนเบาะให้สูงขึ้น เหมือนกับราวๆเพิ่มส่วนสูงให้ลูกคุณสามารถใช้ Seat Belt ได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น
ทำไมถึงต้องใช้คาร์ซีทเข็มขัดนิรภัยบนรถยนต์เนี่ยเขาเรียกว่าระบบ two point system ก็คือมันจะเป็นคาดสองจุดจุดที่หนึ่งคาดพาดหัวไหล่เรามาแล้วก็จุดที่สองคาดที่เอวแล้วพอเด็กเนี่ยเขาตัวเล็ก หรือบางทีส่วนสูงมันไม่พอที่จะคาดทั้งไหล่แล้วก็คาดทั้งเอวเนี่ยทำให้เข็มขัดนิรภัยพวกนั้นเนี่ยไม่สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพแล้วกันถ้าเกิดลูกคุณเริ่มมีอายุเยอะขึ้นแต่อาจจะยังไม่สูงมากเพื่อความสบายใจ ลูกคุณอาจจะอายุเกิน หก ขวบแล้วแต่ยังไม่สูงขนาดนั้น คุณก็อาจจะลองมองดูเป็นพวก booster seat ที่หนุนความสูงมาให้เด็กเนี่ยคาดเข็มขัดนิรภัยได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ก็ถ้าเกิดคุณกำลังเลือกซื้อตัวคาร์ซีทอยู่ ผมแนะนำว่าให้เข้าไปที่เว็บไซต์ เอ แดค ของเยอรมัน ในเว็บนั้นเนี่ยมันจะมีเรตติ้งเลย บอกว่าเบาะตัวเนี้ยในการทดสอบการชนเนี่ยได้กี่คะแนนความนั่งสบายได้กี่ดาว ความโปร่งของตัวตัวเบาะเนี่ยว่าเวลาน้องเขานั่งเนี่ยบางทีน้องเขาจะรู้สึกอึดอัด เพราะว่าไอ้ตัวเบาะอ่ะมันบังหางสายตาทำให้น้องเขารู้สึกเหมือนอยู่ในคุก และยิ่งน้องเวลาถ้าเกิดน้องเขานั่งหันหลังด้วยเนี่ยมันจะยิ่งรู้สึกอึดอัดเด็กบางคนเนี่ยเขาจะร้องไห้อะไรอย่างนี้ ผมแนะนำว่าให้คุณลองไปดูในเว็บนั้น แล้วเขาก็บอกด้วยว่าความยากง่ายในการติดตั้งเนี่ยในเกณฑ์ของเขาเนี่ยมันยากง่ายแค่ไหนแล้วที่สำคัญที่สุดนะ อันนี้คนหลาย ๆ คนลืมพูดถึงนะ ความเบาของ ตัวคาร์ซีทอันนี้สำคัญ เพราะว่าบางทีเราเป็นผู้หญิงคนเดียวต้องมีคาร์ซีทแล้วต้องมีแบบ รถเข็นเด็กด้วย แล้วต้องมีไปซื้อของซูเปอร์ด้วยอย่างเงี้ยโอ้โหลำบาก ก็แนะนำว่าให้เข้าไปในเว็บนั้นแล้วลองกดเรตติ้งดู อาจจะไม่มีทุกรุ่นที่ขายในไทย แต่ยี่ห้อมาตรฐานสากลระดับโลกเนี่ยเขามีหมด ถ้าเกิดคุณกำลังดูของที่ญาติคุณเอามาให้คุณ หรือคุณกำลังดูคาร์ซีทมือสองอยู่เนี่ย คุณต้องมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าคาร์ซีทอันนั้นเนี่ยไม่เคยผ่านอุบัติเหตุมา เพราะว่าคาร์ซีทเขาออกแบบมาทำให้มันรับแรงกระแทกได้หนึ่งครั้ง เรื่องที่สอง คุณดูยี่ห้อ คุณดูรุ่น และคุณดูล็อตการผลิต เพราะว่าบางทีคาร์ซีทมันมีการเรียกคืนหรือ recall เนื่องจากว่ามันมีปัญหาในขั้นตอนการผลิตทำให้คาร์ซีทมันไม่ปลอดภัย สาม คาร์ซีทเนี่ยมันจะมีอายุการใช้งาน ใช้งานกันได้อยู่ที่ประมาณ หก ปี แล้วก็ต่อมาในขั้นตอนการเลือกซื้อคาร์ซีทรถของคุณเนี่ยติดคาร์ซีทแบบไหนได้บ้าง อย่างในคันนี้สามารถติดได้ สอง มาตรฐานคือ อี ซี อี อาร์ สี่สิบสี่ กับ อี ซี อี อาร์ หนึ่งสองเก้า อย่างใน Vellfire อย่างเงี้ยด้านหน้ามันปิด แอร์แบ็กไม่ได้ก็คือด้านหน้าก็ตัดออกไปเลย มันจะมีพนักอ่าพนักวางแขน armrest อยู่ด้านซ้ายขวาเลย แล้วทำให้ถ้าเกิดคาร์ซีทคุณใหญ่เกินไปเนี่ยคุณจะติดคาร์ซีทของคุณไม่ได้
สนใจติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์แต่ยังลังเล กังวลว่าติดตั้งไม่ได้มาตรฐาน หรือผู้รับเหมาทิ้งงาน มาคุยกับเอสิครับ ติดตั้งโดยมืออาชีพ คุยง่ายเหมือนเพื่อนสมัยมัธยม จบงานไวอย่างกับทีม เอฟ วัน และที่สำคัญ เอส ไม่หนี ไม่หาย ไม่ทิ้งงานแน่นอนครับ เพียงบอกว่ามาจาก Carnest รับสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบ้าน สำนักงาน หรือโรงงาน โทร ศูนย์ แปด สอง หก ห้า หก หก เก้า สี่ ห้า แอดไลน์ at เอ ซี อี เอส เอส และอ่านรายละเอียดต่อได้ในคำอธิบายคลิปด้านล่าง Ace System Solution ดูแลบ้านคุณเหมือนบ้านเรา
โอเคครับ <laughs> ก็ ถึงเวลาแล้วที่เราจะไปติดคาร์ซีทกับบนรถไอตัว เอเลเบเบ้ ตัว Swing Moon ตัวนี้เขาถูกออกแบบมาให้มันสามารถหันหลังได้นะ นี่ แล้วคราวนี้คุณก็เหมือนได้คาร์ซีทที่เป็นแบบแบบหันหลังมาได้ด้วย โดยที่คุณไม่ต้องติดหันหลังนะ ในก่อนขั้นตอนแรกเนี่ยผมแอบขยับเบาะหน้าเลื่อนให้ไปข้างหน้าสุดคุณจะได้มีพื้นที่ทำงานเพิ่มขึ้น เพราะว่าบางทีประตูบานนี้มันเปิดไม่กว้างแล้วคุณจะเอามาติดตั้งลำบาก สิ่งที่สำคัญในขั้นตอนแรกมีแค่ว่าคุณวางให้ตัวเบาะเนี่ย มันชิดกับตัว ตัวเบาะของรถกับตัวเบาะของเด็กเนี่ยมันชิดกันเนาะแล้วก็คุณอาจจะต้องปรับ headrest ขึ้นไปนิดนึงด้วยในรถบางคัน ในคันนี้มันจะมันจะอ่าวุ่นวายกว่าปกตินิดนึง เพราะว่ามันจะมีไอตัวขาตัวนี้ ซึ่งขาตัวเนี้ย คุณก็แค่ดันลงมา มันจะเพิ่มเหมือนกับเป็นความแข็งแรงอีกขั้นหนึ่งไอตัว Swing Moon รุ่นนี้จะในรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะไม่มีไอตัวขานี้ละ เพราะว่ามันแอบใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยลำบาก แต่ถ้าเกิดคุณติดถาวร install it and forget about it คือติดแล้วก็ลืมไปเลย มีลูกก็เอาขึ้นมาเบาะติดอยู่อย่างนี้ตลอด ผมว่ามันก็เป็นฟีเจอร์ที่โอเค ในขั้นตอนที่ สอง เอา seat belt ออกมา ยาวๆ แล้วคุณก็จับ รวมกัน แล้วก็แนะนำว่าให้จับอย่าให้มันอย่าให้มันบิดพันอะไรแปลกๆนะ โอเค ก็ ไอตัว seat belt คันนี้เนี่ย มันจะมีระบบ airbag อยู่ใน seat belt ด้วย แต่ในคู่มือก็ไม่ได้บอกว่า จำเป็นต้องปิดตอนที่ติดตั้งติดตั้ง child seat เนาะ ก็ผมเดาว่าก็คงไม่มีไม่ไม่ไม่น่าจะมีผลอะไร อืมเราจะเอา seat belt เข้าไป belt แบบซึ่ง เข้ายากมาก ใช่ไหม โอเคอันนี้แปลว่าแน่นละ โอเค อันนี้มันเป็น seat belt แบบ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าจุดเนาะ ก็จะปลอดภัยกว่าไอ้พวกสามจุด บางทีเขาจะอาจจะมีแค่สามจุดหรืออย่างเงี้ยอ่ะก็ไอไอ belt ด้านบนเนี่ยต้องพาดตรงตรงไหล่ belt ด้านบนต้องพาดบนไหล่เนาะแล้ว belt ด้านล่างเนี่ยพาดตรงเอวแล้วก็ไอตัว buckle เนี่ยไอตัวตัวเมียของของตัว ตัว belt เนี่ยพาดไปตรงหว่างขาของน้อง แล้วก็สองสำหรับอันเนี้ยมันประกอบกันตรงกลาง แล้วก็กลึก ให้ดังแก๊ก พอแก๊กแล้ว เห็นมือเห็นมือนี้ฮะ ดึงนิดนึง ให้มันตึง แล้วก็ ปึ๊บโอเคไม่ต้องรัดแน่นเกินไปเดี๋ยวลูกหายใจไม่ออกตาย โอเคไหม เดี๋ยวจะลองปรับไอ้ตัวนี้ ให้เป็นโหมด อีกโหมดหนึ่ง ถ้าตามความปลอดภัยสูงสุดแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่อ่าส่วนใหญ่แล้ว อันนี้ลองไปอ่านในคู่มือผู้ผลิตของรถคุณดูนะ เขาจะมีเขียนระบุไว้เลย ก็อย่างคันนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดใส่คาร์ซีทเนี่ย ให้เลื่อนเบาะหน้ามาสุด แล้วก็ปรับ ปรับเอนตรง แต่ระวังมันบังบังหูข้างคุณนะ อ่า ก็ ก็เท่านี้แหละ ไปเดี๋ยวเราไปสรุปกันเดี๋ยว อ้าว คาร์ซีทนะฮะ อันเนี้ย เดี๋ยวขอบ่นนิดนึง ที่จะบ่นเรื่องไอ้เนี่ยแหละ มันต้องกลับหลังหันมาใช่ไหม แล้วคุณต้องกดปุ่มเล็กๆ ตรงเนี้ยสองปุ่ม เพื่อคุณจะพับมัน แล้วคุณถึงจะวางมันแบบนี้ได้ ปวดหลัง พุ่งตรง <laughs> ปวดหลัง อ่ะ มาสรุปนะครับ แนะนำอีกอย่างหนึ่ง ก็ถ้าเกิดคุณซื้อคาร์ซีทมาแล้ว แล้วคุณอยากให้มันอยู่กับคุณได้ไปนานๆ เผื่อคุณจะมีลูกคนที่สอง หรือคุณจะไปเผื่อไปให้ญาติคุณเนี่ย ก็ไม่แนะนำให้เอามาจอดตากแดด มาทิ้งตากแดดแบบนี้ เพราะว่าแดดเนี่ยมันกัดพวกวัสดุทำให้มันสึกหรอได้เร็วขึ้นนะ ไปเก็บในบ้าน ไปเก็บในรถเนี่ยก็ไม่แนะนำ เพราะว่าบางทีคุณจอดรถนอกบ้านอย่างเงี้ย อุณหภูมิข้างในรถเนี่ยมันร้อนมาก ก็สรุปแล้ว คาร์ซีทเนี่ย ราคาก็มีตั้งแต่ สองพัน ยันไป สี่ห้าหมื่นเลย ก็มีให้คุณเลือกกันเยอะมากๆ ก็ผมแนะนำแล้วถ้าเกิดคุณจะซื้อมือสอง หรือคุณจะไปยืมญาติคุณมาแบบผมในวันนี้เนี่ย ก็ ก็อันนี้แล้วแต่สะดวกนะครับ แต่ก็เพื่อความปลอดภัยของเด็กบางอย่างเนี่ยก็ควรมีกฎหมายบังคับแหละ เพราะว่าเด็กเขาคงตัดสินใจแบบ เออผมอยากได้ความปลอดภัยมากขึ้นในชีวิตผม คุณพ่อคุณแม่ คุณน้าคุณอาซื้อคาร์ซีทให้ผมได้ไหม เขาคงมาบังคับให้คุณทำไม่ได้ แต่คุณเนี่ยสามารถบังคับตัวเองให้ซื้อให้ลูกคุณได้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละอ่ะในวันนี้มันจะเป็นคาร์ซีทแบบใช้ seat belt แล้วก็แต่ในตลาดเนี่ยมันจะมีของพวก Isofix แล้วก็มี Top Tether ด้วย รถบางคันเนี่ยสามารถติด Top Tether เพิ่มได้ มันจะเป็นตะขอเกี่ยวด้านบนเบาะด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ผมมีเท่านี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ